ป๊าดหลายแท้
ทางมันใส่ไว้
ได้ซะห้างมันน่ะในเสานี่แม่
ใหญ่บ่
เต็มอยู่แม่มันฮะ
แต่ตัวละว่า
ถอดจากโต <laughs> พี่น้องแม่วาเจอดีเขาแล้ว
ใหญ่จะไม่สิ นั่นเอาอยู่ห่างใหญ่
เดี๋ยวจักหน่อยจึงเบิ่งเอาไป สบายดีและสวัสดียามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ อากาศก็ยังร้อนร้อนอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่ามีลมพัดมาเนาะ พี่น้องต้นกระถินนะลงมดแดงกำลังเฮ็ดห้าง ห้างไข่ คือแม่หวาเพิ่นบอกให้สาวสุกนะมาแปลงหัวซอยเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะได้มีแบ้เขาเจ้านะแอบลอดหัวเข้ามาในที่ของเฮา เพื่อหวังจะมากัดกิน ผลหมากรากไม้ของเฮานี่แหละเฮาก็เลยว่าต้องได้กวดกาตลอด มัดตลอดซ่อมแซมตลอดก็ยังมีทางเข้ามาพี่น้องเอ๋ยแบ้ฮะ พี่น้อง แม่ว่าเพิ่นว่าเฮ็ดเพียงนี้อยู่แคมป์หนอง อากาศร้อนร้อนขนาดว่าใกล้สิฮอดห้าโมงแลงแล้วได้นี่ ยังแหมแท้แหมว่า แม่เพิ่นชวนดึงอันนี้ขึ้นมากระซัง
ครบตรงนั้น
ให้เพียงแม่เจ้าคอหอย
อืม
ได้บ่
ได้
พอต้มบ่
ไปกรอบนั่งจะขึ้นไปเอาอะไรนะ เอาอันนี้ขึ้นมาสิ
หัวเด้ซะ เออพี่น้องแม่เพิ่นขัวหอย พอดีได้อันกรอบมือหนึ่ง
<laughs> ขึ้นไป
เฮ็ดใดสิดึงอันนี้ขึ้น
อืม สบายดีแม่ก็มาจากขัวหอยมาหาไม่ขึ้นแบบนี้ เอาทางนี้ เพราะว่าจะไปเอาแล้วก่อน จะมาแก้อ้อมมัน อันนั้นมันแตกมาโง่
สาวสุกบอกเพิ่นว่าเช้าแดดจังลง ลงหาซ่อมแซมหัวน่ะ เพิ่นน่ะแอบมาขัวหอยพี่น้อง เพราะว่ามีโรคประจำตัวอันตราย
ได้เนาะ
เนี่ยนี่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้ มันหนักแม่มันบ่ขึ้น มันคาเขาเจ้าเสียบเด้ซะ ตัวเกี่ยวน้องน้อยเสียบลง
ดึงขึ้นดึงขึ้นมันวิทย์
มันก็วิทย์ซำนี้ล่ะ
แม่ขึ้นมาแก้เอา
ทางเทิงค่ะมันขึ้นอยู่พี่น้องทางลุ่มมันบ่ขึ้น ซุเพิ่นเคยดึงขึ้นแล้วมัน ค่ะยังจุ่มน้ำอยู่แถวนี้ มีกบบ่น้อ มีกบบ่แม่
ถึงว่าแล้วกบจะเสียบแล้ว มีแบบโอ้โหโอ้
ระวังพลาด นี่ขึ้นได้ซ้ำนี่แหละ
ดึงอันนี้ออกดึงอันนี้ออกดูสิ
มีขี้ตมเฉพาะจะบ่ขึ้นแม่เอ้ย
เข็มมาม้างเอา
ขี้ตมบักหลายๆนี่
เออ
ปล่อยลงก่อน ปล่อยให้ขี้ตมลงก่อน ซ่อมแล้วแล้วสะบ่หัวซะแม่
บ่ได้แล้วแล้ว
อยู่ว่างใด
เดี๋ยว แก่ไม้ไผ่ไปไม้ห่อนแหละทางนี้ทางนี้ทางนี้ เบ๊ทำเห็น
หมาเฮาก็แปลกแปลกเห็นแบ้ย่างกายหน้าบ้านผัดเห่าไล่บัดแบ้เข้ามาสาวสุกจุ๊บจุ๊บจุ๊บใช่ผัด พาเดี๋ยวแล่นกายแบ้ แปลกแฮง
มันบ่ได้อันนั้นได้บ่ได้ได้
มันถอดไปได้ได้ไหม
ทอดบ่ได้เดี๋ยวจะเที่ยว มีครีมตัดเพิ่น
นี่นี่ ดึงอันนี้
เดี๋ยวเอาคนนี้ออกคือว่ายาก บ่เป็น
หมุนหมุน
บ่เป็นแต่เอามัดได้ลวดนะเฮ็ดหยัง
นี่มันก็ออกเลยดิ นี่เขาสิพี่ขี้ตมมันไหลลง
มันแล้วก็คว้างกบมันสบายกบดอกลงเอาไม้ขึ้นมา
เดี๋ยว
สนตอบสนจ้วมพอดี
ขี้ตมให้มันลง เดี๋ยวแม่ขวขี้ตมลงมันก็เบาแหละ
เออ
บ่มาอยู่นี่จากตัวนอกกบก็ได้ ขี้ตมหลายแท้หลายว่ะ
เอาเช้าไปจะกินมาแกะ
เอาน้ำมาตักฮดด้วยเนาะแม่ ฮดให้ขี้ตมมันไหลลง คันบ่เฮ็ดเป็นกระซังลอยอะนะคะ บ่ได้น้ำมากะมันท่วม
หัวนะ
<laughs> พี่น้องหมาเนี่ยเพื่อนน่ะ
ฮ้อน
นอนลิ้นฮ้อนหมาก็ฮ้อนบ่ได้ว่าแต่คน หมาก็แบบ ไปหามุดนอนตามขี้ตมพี่น้อง
เออกัน
ตามน้ำ
ใช้ของค่ะที่จะมาล้างหอยออกก่อน
เนี่ย พี่น้อง เอฟ ซี เห็นละ เพิ่นมาล้างหอย
ได้อยู่ก็ ก็นึงได้นี่
มามาซ่อมหัวประเทศหอย
แกเอาเหี่ยวไหมเดี๋ยวไปใส่ตาม
แม่เพิ่นบอกมาเก็บเอาอัน เหี่ยวไม้ไผ่พี่น้อง ไป โอ้ผัดข่าได้ เอาไปก่ายใส่หัวพอได้ตันแบ้ มันยาวโพดแก่ได้อยู่บ่นี่ ตะกี้ซ่อมแซมแล้วแบก็เข้ามาบ่ได้บันไดแล้ว เพราะว่า แอบเข้ามาจนได้อีกแบ แบอันบ้านใกล้นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่แม่นแบเฮา เสือกมัดหัวเลยนี่พี่น้อง แม่มันทิ่มมาให้เฮาบ่ เอ๊ะ หอยตีนงัวคิดว่าเบ้ากบ ว่างใดน้องน้อยนี่บ่ มันโดดเข้านี่ นี่ พี่น้องว่างนี้มันต่ำมันมีโพนดินแบ้มันโดดเก่งนะ มันโดดจุดเข้ามาเลย ก่ายไปทางไหนดีเนาะให้มันอันนั้น ดินมันเจือนลงมาตอนเนาะ มันเจือนลงมาใส่ดินเฮาแล้วมันก็ ทับลักหัวลักหัวก็เข้ได้พี่น้อง มัดไว้นำ เบิ่งเฮาเก็บมาใส่ แต่ละเทื่อแต่ละเทื่อพี่น้อง ดนไปมันก็ดอก เอ๊ะโอ้ย อืม ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นน้ำลักเสาพี่น้องเลย ไม้ขูดแล้วมันดีดใส่ตา ทางข้างเพิ่นก็หาปลาพี่น้อง
อาบน้ำ
อาบน้ำบ่นี่มีแนวกวด มีกระคุ อาบน้ำน้ำมันร้อน อากาศร้อนคลายร้อน อันตรายแต่แบบว่าไผมีหนองหรือบ่มีหัวอ้อมอย่าเด็กน้อยเพิ่นลักไปลิ้นเนาะยันตกน้ำตกใน ลอยน้ำบ่เป็นนะ ยังบ่ได้แห้งค่ะ ว่าวางนี่ก็เขินตั้งเยิงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยตะนางเฮา นี่ เห็นบ่ มันแห้งหมดแล้วนี่ จะสิได้หาแนวมาตันใส่บ่ให้มัน มันอันมันเป็นอย่างน้องน้อย มันขาดเนาะมันเหี่ยนเนาะ ฮะ โห ป้าดพี่น้อง ว่างนี่นะ ที่แรกแม่เพิ่นว่าว่าอัน แบ้บุเข้า สาวสุขคิดว่าแบ้บุเข้าเองอยู่ว่างนี้นะเนาะหากะสิเห็นบัดพอมาสังเกตเบิ่งแล้วนี่มันบ่แม่นแบ้บุบุจนเงิงขึ้นแบบนี้ได้ แบบคือคนดึงเลยสาวสุขสามารถเว้าได้เลยว่ามาเห็นกับตาแล้วอันนี้คือฮอยคนดึง ดึงแบบเงิงพับขึ้นเลยนะน้องน้อยเนาะแบ้มันบ่สามารถเฮ็ดได้แบ้มันมีแต่บุได้ซื่อๆมันเงิงบ่ได้ บ่ฮู้ว่ามือดีคนใดเนาะ มามาเปิดขึ้นนี่โอ้ยสิแท้เขาวางนี้ อืม ตาหน่างจนเงิงขึ้นเทิงพี่พี่น้องเบิ่งนี่ เป็นหูกงป่งไม้ก็หักออกเบิดวางนี่แต่กี้มันมีไม้ เดลง มาแปลงเท่าใดก็บ่อยู่ หรือว่าสิชวนแม่เพิ่นบ่เก็บเงินเนาะพี่น้อง เก็บเงินแล้วซื้อตะหน่างโตสูงกว่านี้มาใส่เนาะ ใส่ให้มันแล้วเลย อันนี้ค่ะทั้งใส่ตะหน่างตะหน่างก็บ่สูงแฮงก็ประมาณเมตรเมตรซาว และบัดนี้เราก็ได้ซ่อมแซมอันนี้นำไม้อันนี้นำเพราะว่ามันต่ำในแถวนี้ โอ้เบเข้ามาทางนี้ บุเก่งขนาดพี่น้องเลย มันบ่แม่นแต่ว่างเดียวนี่แหละเราเห็นค่ะเราเลาะมาแต่พุ่นก็มีฮอยที่ว่าแบเข้า มาเบิ่งเอาเสือกก่อน เอาหนามอยู่ไสน้อ ฮะ อันนี้ก็เอาไปพุ่นไปหาเลาะเก็บอีกก่อน เอามาแล้วได้อันหนึ่ง แม่เพิ่นบ่ให้เอาอีกพี่น้อง เฮาเอามาอันหนึ่งแล้วได้แม่ แม่เพิ่นมาตัดให้อีกพี่น้องเอาตัวใหญ่ๆไปเลยเพิ่นว่ามันจึงกันแบะได้ดี ตัวน้อยก็เอาไปตื่มก็ มา โอ้ มาเป็นขโยงเลย รวยไป ว่างนี้มันก็ไกลลับตาน้องหมาเฮาบ่เห็นเด้สมมุติว่ามีคนจะแอบเข้ามาเอาปูเอาปลานะ ไกล แม่เพิ่นว่าเอาหนามมาใส่ตลอด หนามเหี้ยตลอด ซื้อแต่หนามมาใส่ใหม่ก็เบิดอยู่ สองสามก้อพู้นจ้ะ รวย สิกินหอยบ่ ใส่หม้องใดดีน้องน้อย นี่บ่แถวน้ำนี่บ่ มีหลายหม่อง <laughs> บ่ฮู้สิใส่หม่องใด แต่แถวนี้แหละน้ำแห้งมันสิอันนั้น โอ ลืมเสื้อ ตะกี้เขาเอาน้ำแข็งมาใส่แล้วมันนะมันดอกไปเลย ได้เติมทุกปีเลย เติมน้ำ เหยียบขี้ตุ่มเลย มาสิมัดวางนี้บัดนี้ วางนี้เป็นหูกงป่งแบ้เข้าได้คัก วางนี้ ป้าหนูน้อย หังแตน หังมันบ่มีละตินี่ เออดอกแล้วดอกแล้ว ว้าพี่น้อง <laughs> ถ้ามีแตนนี่เซ็ตเลยสาวสุก นี่ปวกได้กลิ่นมันนี่ คือหอมหอมแมงแคงว่ะ มันมีแมงแคงนี่แหละ เอาเสือกเขาสั่น เอ้าหมาเขาไปกัดกับหมาเขาบ่ฮะ รวย มารวยมารวยมารวยป้อนหมาเป็นฝูงเลยบัดนี้ไปเจอเดียว เสือกอันนี้บดนกระดอกอันนี้ เสียดายบ่ได้เอาเล็กลวดมาเนาะ เบิ่ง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  เห่าเดียวบัดนี้พี่น้องมาโบหาทางเข้าบ่เห็น โบนี่ เด บุเข้ามาหัวเพลงแล้วบัดนี้รวยเอ้า บุเข้าบุออกอยู่ หมาบุออกบุเข้าอีกแล้ว คือสิเป็นหูอีกแล้ว มัดไว้พอซ้ำซาเนาะพี่น้อง เหี่ยไปใส่แล้วอันหนึ่งเสือก อยู่นี่ น้องน้อยเอาไม้มาบ่องใส่พี่น้อง ใส่ขึ้นนะ ใส่ไปทางยาว รวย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 เบิด เบิดไม้แล้วเห่าเดียวพี่น้องมา เห็นเดียวหลายตัวมันเห่าเดียว ใส่ทั้งเทิงพี่บัดนี้ เดี๋ยวไปใส่วังนี้บ่ มันลงบ่ได้โยนไปเลย นั่นเดมารวยสิบุเข้ามาอีกล่ะ รวยไปเข้าทั้งหน้าพอเด้อ ไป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  มารวยออกไปแล้วจะเข้ามาทางเก่าอีกเลย
โอ้ยฟาดหัวแตก
เด็กน้อยบ้านเฮาบ่นง บ่จื้อเขา โอ้ย น้องน้อยว่าเขามาอาบน้ำว่าซั่น <laughs> เบิ่งอุปกรณ์เขาก็มาพร้อม มีทั้งอันกวด มีทั้งแห อยากกินน้ำปั่นเย็นๆจังเลย บรรยากาศแรงๆใครเนี่ย กินน้ำอย่างกะ คือสิใคร พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิจื้อได้แถวนี้เฮาก็ตัดน้ำแท่งมาใส่ตอนน่ะ แม่เพิ่นมาเลาะใส่ก่อนแล้ว โอ้ลักนี่มันล้มลงเนาะแม่เนาะ แม่เพิ่นมาแซมซื่อๆ เฮาบ่มีแนวค้ำ ไม้ค้ำกระดอกแล้วได้นี่ ค้ำอยู่อยู่บ่นี่ หึมาได้แม่
แตนตอด
ฮะแตนตอด ตอดลายแท้ <laughs> ตอด ตอดน้ำผัก
เอาบอกขึ้นอันเดียวแม่
ไปบุอยู่สิได้อ้าวโอ๊ยโอ๊ย
ปาโต
ปาดลายแท้ ได้ซะห้างมันน่ะในเสานี่แม่
เย้
เต็มอยู่แม่มันฮะ
แสนตัวละ
ตอดจากโต พี่น้องแม่หวาเจอดีเขาแล้ว
อันหางใหญ่จะไม่สินั่นเอาอยู่หางใหญ่
เดี๋ยวจักหน่อยจึงเบิ่งเอาไปอันนี้ก่อนแม่เพิ่นไปไปสู้ทางมันหาไม้เอาไม้นี่แหละไปแหย่เขาหางมัน
แต่ใส่ว่าเหรอ
บัดเห็นแล้วเพ่นก็บ่ทัน <laughs> ตอดกับตัวน้ำผากพี่น้อง น้ำผากปันแห้งล้านๆฉบับนี่ สาวสุขคือการคันแตนตอดน้ำผากโลน้ำผากโป่เลยแหละพี่น้องเลย น้ำผากแห้งล้านๆอยู่ ไข่มันบ่มีบ่ โอ้ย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 เออให้ดีดีแม่หังมันอยู่ในผู้ใดแม่ พี่น้องสาวสุขสิมาจอบเบิ่งหังแตน แม่มันหาหลายแท้หลายว่ะ
มันอยู่ในโกน
นี่โบมันมีมันมีกาบไม้ให้ได้เต็มเยอะๆอยู่เลย เอาเนี่ยมาเขี่ยออกพะยามันไหล
อันจูบ ขึ้นนี่มันก็หนีไปเลย
พี่น้อง <laughs> สมมติว่าเฮาเขี่ยออกแล้วมันไหลเฮาเล่นมาต่ำมันต้นอันนี้เฮ็ดเอาเลยน้ำเต็มอยู่นี่ ต้นงิ้วนี่
ไปเอา
มันต้นงิ้วต้นติ้ว
หญ้าสู้
โอ้ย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  ห้างมันหาอยู่ในกระโตกาบไม้นี่แหละ พี่น้องเต็มเลยแม่มันคือใหญ่แท้ ใหญ่ปานห้างโตเลย ซูมเห็นบนนงน้อยในห้าง เห็นแต่โตมัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุขโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดีบ๊ายบาย